วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ครับ Fujifilm X หนึ่งร้อย Mark หก นะครับกล้องสาย Rangefinder แบบดิจิตอลนะครับตัวใหม่ล่าสุดจาก Fuji ฟีเจอร์นะครับเพียบมากแล้วก็คนสนใจตัวนี้มากๆนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เราไปรีวิวเจ้าตัวนี้นะครับ
กลับมาดูในห้องพักผมนะครับกับเจ้าตัว Fujifilm X ร้อย Mark หก นั่นเองนะครับต้องบอกว่ากล้องตัวนี้นะครับเป็นกล้องที่มีความหล่อนะครับแบบหล่อมากๆเลยนะครับคือจริงๆต้องบอกว่าดีไซน์มันก็เหมือนกับพวก เอ็กซ์ ร้อย ซีรีส์รุ่นเก่าแหละนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะเหมือนนะครับกับเจ้าตัว เอ็กซ์ ร้อย Mark ห้า แบบมากๆเลยเนาะซึ่งสิ่งที่เราพูดกันตามตรงเนาะสิ่งที่มีความแปลกเปลี่ยนนะครับไปถ้าคุณจะแยกระหว่าง Mark ห้า กับ Mark หก นะครับแบบชัดเจนก็คือเจ้าตัวปุ่มตัวนี้นะครับถ้าเป็น Mark ห้า นะครับมันจะมีเจ้าตัวปุ่มมันจะมีสีแดงตรงนี้อยู่ด้วยนั่นเองนะครับก็นั่นคือสิ่งที่มีความแตกต่างด้านภายนอกนะครับแต่ถ้าใครนะครับดูแบบเร็วๆนอกจากเจ้าตัวนี้จากเจ้าตัวชื่อนะครับนี่ตัวด้านหน้านะครับก็ค่อนข้างจะไม่มีความแตกต่างกันเลยนั่นเองครับแล้วพูดถึงฟีเจอร์ครับที่น่าสนใจของเจ้าตัว เอ็กซ์ ร้อย Mark หก กันบ้างนะครับอย่างแรกที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันผมชอบนะครับแล้วมันน่าสนใจจริงๆก็คือด้านของ film simulation ครับทุกคนรู้นะครับว่าเฮ้ย Fuji มันค่อนข้างจะเก่งนะครับทางด้าน film simulation มากจริงๆนี่ นี่นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าตัวนี้มันมี film simulation ตัวใหม่นะครับที่ชื่อว่า Riera Edge ครับซึ่ง Riera Edge นะครับก็จะเป็น film simulation ที่เน้นสีที่ค่อนข้างจะเป็นธรรมชาตินะครับไม่สดหรือจัดจ้านมากเกินไปแต่การไล่โทนต่างๆนะครับก็ต้องถือว่ามันจัดนะครับกว่าเจ้าตัว Provia หรือสี standard นะครับอยู่เล็กๆน้อยๆนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นสีหนึ่งที่ผมว่าเฮ้ยก็สวยดีเนาะส่วนสีอื่นๆที่ผมชอบนะครับก็มีทั้ง Classic Chrome นะครับ Classic Next นะครับต่างๆก็มีบนเจ้าตัว เอ็กซ์ ร้อย Mark หก ตัวนี้นะครับครบแบบครบจริงๆครับอย่างที่บอกครับเรื่อง Film Simulation นะครับเป็นสิ่งที่ทาง Fuji นะครับโดดเด่นมาให้อยู่แล้วผมเชื่อว่าใครนะครับที่ใช้เจ้าตัวนี้ก็ต้องรักนะครับเจ้าตัว Film Simulation นะครับทุกคนเลยนั่นเองครับเรื่องต่อไปที่อยากจะพูดถึงครับเกี่ยวกับเจ้าตัว เอ็กซ์ ร้อย Mark หก ตัวนี้นะครับคือระบบกันสั่นของเจ้าตัวนี้ครับตัวนี้จะมีกันสั่นนะครับที่เป็น IBIS ก็คือเจ้า On Sensor นะครับซึ่งมันทำให้เจ้าตัวกล้องตัวนี้มันหนาขึ้นอยู่ที่หนึ่งมิลลิเมตรถามว่ามันเป็นปัจจัยอะไรไหมผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคนะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยสำหรับการที่มันหนาขึ้นนะครับหนึ่งมิลน้ำหนักนะครับอยู่ที่ประมาณห้าร้อยยี่สิบเอ็ดกรัมซึ่งถามว่าหนักไหมก็ไม่ใช่กล้องที่เบาอะครับแต่ถามว่าหนักจนแบบเฮ้ยใช้ไม่ได้ขนาดนั้นไหมก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้นเนาะถือว่าเฮ้ยยังสามารถพกพาไปได้แต่อาจจะไม่เหมือนเจ้าตัวพวก จี อาร์ แบบนี้นะครับที่เราสามารถยัดใส่กระเป๋ากางเกงนะครับแล้วก็เดินออกไปข้างนอกได้เลยมันจะไม่ได้เล็กนะครับแล้วก็กระทัดรัดมากขนาดนั้นนั่นเองนะครับซึ่งเราพูดถึงเจ้าตัว IBIS เนาะตัวนี้นะครับเป็น IBIS เจ้าตัวหก Stops ซึ่งจะถามนะครับว่าเฮ้ยประสิทธิภาพตัวนี้เป็นไงผมบอกได้เลยนะครับว่ามันดีมากๆกว่าการที่ใช้นะครับเจ้าตัว Mark ห้า ตอน Mark ห้าครับเราต้องค่อนข้างจะระวังนะครับเจ้าตัว Speed Shutter เนาะพอสมควรครับเวลาที่เราใช้งานแต่ตัวนี้นะครับเราสามารถนะครับใช้มือเดียวเนาะถือถ่ายนะครับที่ประมาณหนึ่งต่อสิบได้หรือว่าถ้าเราถือสองมือนิ่งๆนะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งต่อสี่ หนึ่งต่อสามนะครับได้แบบสบายๆเลยทำให้คุณต้องบอกนะครับว่ากันสั่นตัวนี้มีผลต่อการตัดสินใจนะครับในการซื้อจริงๆเพราะว่าเฮ้ยมันช่วยนะครับในด้านของ การให้ภาพนะครับที่มันไม่สั่นไหวมากๆครับ อีกเรื่องนึงครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้ครับของเจ้าตัว เอ็กซ์ ร้อย Mark หก ตัวนี้นะครับก็คือด้านของช่องมองภาพตัวนี้ ตัวนี้นะครับช่องมองภาพจะมีนะครับเจ้าตัว โอ วี เอฟ แล้วก็ อี วี เอฟ ในตัว ซึ่งถ้าเป็นดำๆแบบนี้มันจะเป็นเจ้าตัว อี วี เอฟ นะครับก็จะสามารถส่องนะครับได้เหมือนแบบกล้องปกติกล้อง mirrorless ต่างๆนะครับทั่วไปเลยแต่สิ่งที่มีความแตกต่างครับผมให้ดูนี่ถ้าเราเปิดตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้มันจะเป็นช่องใสๆนะครับให้เราสามารถส่องตรงนี้ได้ ซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเราส่องเนาะมันก็จะมีเจ้าตัวเฟรมให้นะครับว่าเฮ้ยเฟรม สามสิบห้า มิลตอนนี้มันมีความเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็มี Data ข้อมูลต่างๆมีจุดโฟกัสให้ อันเนี้ยมาแล้วแต่คนชอบเนาะส่วนตัวยังชอบเจ้าตัว อี วี เอฟ อยู่นะครับที่เราจะได้เห็นสีจริง จากที่คุณใช้แต่บางคนรู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้เหมือนกล้องฟิล์มเลยพวกนี้เจ้าตัว โอ วี เอฟ ตัวนี้นะครับก็เหมือนเป็นช่องมองผ่านนะครับแต่ให้ข้อมูลในการตัดสินใจนะครับเวลาที่คุณกดด้วยนั่นเอง ถือว่าเฮ้ยดีแล้วส่วนตัวผมชอบแต่ผมอาจจะไม่ได้เป็นฟีเจอร์นะครับที่ผมใช้งานมากนักนั่นเองครับพูดถึงนะครับเจ้าตัว body กันต่อนะครับตัวนี้เป็น body ที่ผมค่อนข้างว่าจะเป็นเหล็กนะครับพอสมควรเลย ตัวนี้ finishing ต่างๆนะครับค่อนข้างจะดีมากๆ ซึ่งถ้าเทียบกับเจ้าตัว เอ็กซ์ ร้อย Mark ห้า ผมว่าดีเหมือนเหมือนกัน แต่มันจะมีการเคลือบ coating นะครับให้สีมันอาจจะไม่ได้ดูแบบเฮ้ยสดใสคือพูดไงเดี๋ยวมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยแต่มันจะไม่สดใสเท่ามันจะหม่นๆลงนิดนึงนะครับซึ่งผมเชื่อว่าเป็นการเคลือบนะครับด้านลักษณะนะครับที่เป็นเจ้าตัว coating แต่รวมๆอื่นนะครับก็เฮ้ยตัว body นะครับมันทำมาได้ดีนะครับค่อนข้างจะเหมาะสมนะครับกับคำว่า Premium Compact นะครับอยู่พอสมควรเลยนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้นะครับจะสามารถพับจอนะครับเดี๋ยวให้ดูเนี่ยจอนะครับตัวนี้สามารถปรับนะครับเป็นเจ้าตัวเนี่ยพับอย่างนี้ได้นะครับ แต่จะไม่ถึงขนาดนะครับพับแบบเซลฟี่ได้นั่นเองครับก็โอเคนะไม่ได้แย่อะไรครับ แล้วก็ถ้าใครนะครับตามหาพวก serial อะไรพวกนี้ปกติกล้องปกติมันจะอยู่ทางด้านท้ายกล้องใช่ไหมครับ แต่ตัวเนี้ยคุณต้องเอานะครับเจ้าตัวจอมาแบบนี้ แล้วก็ดูนะครับตรงนี้ซึ่งของผมอาจจะเป็นกล้องนะครับที่เป็นเจ้าตัว Super Sample เลยนั่นเอง มาพูดถึงเจ้าตัวเลนส์กันบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นเลนส์นะครับเจ้าตัว ยี่สิบสามมิล เอฟ สอง เป็นเจ้าตัว Fujinon นั่นเอง ซึ่งแน่นอนครับเลนส์ Fujinon ถือว่าเป็นหนึ่งในเลนส์นะครับที่คุณภาพดีที่สุดในโลกอยู่แล้ว ตัวนี้เป็นเลนส์ตัวเดียวนะครับกับเจ้าตัว เอ็กซ์ ร้อย Mark ห้า ซึ่งมีการพัฒนานะครับในการโฟกัสใกล้ๆ ให้มันคมชัดขึ้นนะครับมากประมาณหนึ่งแล้วก็โดยรวมประสิทธิภาพนะครับด้วยความที่ ยี่สิบสามมิล เอฟ สอง เอ พี เอส ซี มันจะเป็นเจ้าตัว สามสิบห้ามิล เอฟ สอง ก็ต้องบอกนะครับว่าให้ depth of field นะครับที่ค่อนข้างโอเคนะครับแล้วก็สวยถามว่าเฮ้ยตัวเนี้ย bokeh ละลายหลังสู้ full frame ได้ไหมบอกพูดไปแฟร์ครับว่าไม่ได้ แต่ผมมองว่าตัวนี้มันอาจจะไม่ได้เหมาะนะครับสำหรับการละลายหลังมากขนาดนั้น เหมาะการถ่ายเรื่องราวต่างๆนะครับแล้วก็ใช้งานนู่นนี่นะครับให้มันมีความสุขครับผมไม่ค่อยรู้สึกนะครับว่าเฮ้ยผมจะต้องใช้นะครับหน้าชัดหลังเบลอตัวนี้แต่ถ้าถามว่ามันน่าใช้หลังเบลอได้ไหมถ้าคุณถ่ายใกล้ๆนะครับระยะประมาณครึ่งเมตรหนึ่งเมตรอ่ะมันก็ยังสามารถทำนะครับเจ้าตัวหน้าชัดหลังเบลอได้ด้วยนั่นเองครับแล้วก็ด้วยความที่ตัวนี้นะครับเซนเซอร์จะเป็นเซนเซอร์ตัวใหม่ X-Trans CMOS ไฟว์ แล้วก็เป็น สี่สิบ ล้าน ถามว่าเลนส์ตัวนี้นะครับรองรับถึง สี่สิบ ล้านไหมเท่าที่ผมได้ลองใช้ลองซูมลองส่องนะครับแบบ JPEG ผมว่ามันรองรับนะครับการทำงาน สี่สิบ ล้านนะครับได้สบายๆเลยสำหรับเจ้าตัวเลนส์ Fujinon ยี่สิบสามมิล เอฟ สอง ที่เทียบเท่านะครับกับระยะ สามสิบห้า มิลบนเจ้าตัว full frame นั่นเอง แล้วก็ถ้าพูดถึงระบบโฟกัสนะครับตัวนี้เขาเคลมว่าระบบโฟกัสนะครับมันดีขึ้นตามสภาพปีนั่นเองนะครับด้วยความที่ตัวเก่านะครับมันเปิดมาตั้งแต่ปี สองพัน ประมาณ สองพันยี่สิบ เนาะ ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีการพัฒนานะครับระบบโฟกัสเข้ามา สิ่งที่มีความแตกต่างจริงๆนะครับคือด้านของ เอ ไอ Deep Learning นะครับ ตัวเนี้ยผมให้ดูเนาะตัวนี้นะครับเราสามารถเปิดปิดนะครับเจ้าตัว เอ ไอ ได้ปรับโหมดนะครับเป็นรถไฟเนาะเป็นเครื่องบินครับ เป็นมอเตอร์ไซค์เป็นรถนะครับ อันนี้เป็นนกนะครับ แล้วก็เป็นแมวเนาะ แล้วก็อันนี้ปิดนะครับ ซึ่งถามว่าระบบโฟกัสนะครับ มันฉลาดขึ้นจริงไหมก็ต้องบอกว่า ถามว่ามันเร็วพอไหมมันเร็วพอนะ ไม่ได้มีที่ติเลยครับ ถ้าถามนะครับว่าเฮ้ยกล้องตัวนี้นะครับ มันโฟกัสเร็วขนาดนั้นไหม ก็อาจจะบอกว่าไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ แต่ถามว่าใช้งานในชีวิตประจำวันได้ไหม ใช้งานชีวิตประจำวันได้ ทั้งนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่ากล้องตัวนี้เป็น super demo อย่างที่ผมบอกเนาะทำให้ผมไม่ชัวร์ว่าในเวอร์ชันในการขายจริงนะครับ มันจะดีขึ้นกว่านี้ไปแค่ไหนนั่นเองครับ ซึ่งหมายเหตุนะครับก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวกล้องตัวนี้ที่เราใช้อยู่เป็นเฟิร์มแวร์ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ คาดว่าเป็นเฟิร์มแวร์ขายจริงแหละ แต่ผมเชื่อว่าครับว่าอนาคตนะครับเฟิร์มแวร์ของ Fuji ก็จะทำให้เจ้าตัวนี้นะครับสามารถโฟกัสนะครับได้ดีขึ้นเรื่อยๆด้วยนั่นเองครับ มาพูดถึงเจ้าตัวแบตเตอรี่กันบ้างนะครับ ตัวนี้หลายคนค่อนข้างจะบ่นพอสมควรนะครับ ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่นะครับเจ้าตัว หนึ่งหกสอง หนึ่งสองหก เอส นะครับ ตัวนี้ก็เป็นถ้าพูดง่ายๆครับก็คือแบต Fuji รุ่นเก่าแหละ ถามว่ามันโอเคไหมมันดีไหมโอเคแหละ มันคงไม่ได้ทนเหมือนพวก สองสามห้า เหมือนพวก เอ็กซ์ เอช ทู อะไรพวกนี้นะครับ แต่ถามว่าเฮ้ยด้วยตัวนี้เองเลยอ่ะมันโอเคไหมเนาะสำหรับด้านแบตเตอรี่ ผมลองเอาไปถ่าย street นะครับทั้งวันมีวันหนึ่งผมไปช้อปปิ้งแล้วถ่ายรัวๆนะครับได้ประมาณ ห้าร้อย ภาพ แต่ต้องยอมรับนะครับว่าวันนั้นเป็นการถ่ายรัว เขาเคลมว่าสามารถถ่ายนะครับได้ประมาณ สี่ร้อย รูป ซึ่งในวันนั้นนะครับแบตเตอรี่กลับมานะครับถึงห้องเนาะโรงแรมก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคนะ ผมคิดว่าตามที่เขาเคลม สี่ร้อย รูปนิดๆนะครับ มันสามารถเป็นไปได้นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ก็ถามว่าควรมีแบตเตอรี่สำรองไหม ผมว่าก็ควรมีสำรองนะครับไว้สักก้อนหนึ่งเผื่อแบบใช้งานหนักจริงๆครับ มีเรื่องนึงนะครับที่หลายคนอยากให้ผม mention ถึงนะครับก็คือในเรื่องของงานวิดีโอ ถ้าพูดถึงสเปคนะครับของตัวตัวนี้เนาะสามารถถ่ายวิดีโอ หกจุดสอง เค ได้นะครับสามารถถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค หกสิบ เอฟ พี เอส ได้ ถามว่ามันถ่ายได้ดีไหม ตัวไฟล์นะครับก็ต้องบอกว่ามันค่อนข้างจะโอเคมากๆ มันดีแล้วก็ไม่ได้มีที่ตินะครับคือตัวไฟล์มันโอเคแหละ แต่มันก็มีเรื่องนะครับที่คุณต้อง concern อยู่หลายๆเรื่องนะครับเพราะว่าตัวนี้มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับการถ่ายวิดีโอมากขนาดนั้น หนึ่ง ตัวนี้พอร์ตนะครับมันจะไม่สามารถนะครับใช้เจ้าตัว สามจุดห้า มิลได้ คุณต้องต่อผ่านอะแดปเตอร์ ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะไม่ได้แบบพูดไงเดียมันก็ไม่ได้ควรที่จะมีความยุ่งยากมากขนาดนั้นนะครับเวลาที่คุณใช้งานถูกปะเออถ้าใครเอาตัวนี้ไปถ่ายวิดีโอแบบ snap เป็นแบบช็อตๆอ่ะผมว่าค่อนข้างจะโอเคนะครับแล้วก็แนะนำแล้วก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับให้ถ่ายวิดีโอนะครับแบบยาวๆด้วยตัวนี้ body มันไม่ได้ออกแบบให้ระบายความร้อนได้ดี ถามว่าถ่ายวิดีโอยาวๆได้ไหมมันก็พอได้แหละ แต่ถามว่าแนะนำไหมนะครับก็อาจจะไม่แนะนำแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นเลนส์เจ้าตัว สามสิบห้า มิล เอฟ สอง เนอะมันก็อาจจะให้ perspective นะครับมุมมองได้ค่อนข้างจะจำกัดสามารถถ่าย insert ได้นู่นนี่ได้แหละ คุณไม่สามารถนะครับถือถ่าย vlog แบบนี้ได้เลยพวกนี้ประมาณนั้นนะครับสำหรับเจ้าตัว สามสิบห้า มิลแล้วก็งานวิดีโอบนเจ้าตัว Fujifilm X หนึ่งร้อย Mark หก ครับ เรื่องสุดท้ายเนอะที่ผมอยากจะพูดนะครับของเจ้าตัวนี้นะครับก็คือด้านของเจ้าตัวราคานั่นเองครับราคาครับของเจ้าตัว Fujifilm X หนึ่งร้อย Mark หก ตัวนี้นะครับอยู่ที่ ห้าหมื่น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เริ่มเปิดวางขายนะครับวันนี้นะครับก็คือวันที่ หนึ่ง มีนาคมนั่นเอง ซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าใครที่กำลังสนใจนะครับซื้อเจ้าตัวกล้องตัวนี้ในวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าโชคดีครับต้องรออีกประมาณ สองถึงสาม เดือนขั้นต่ำนะครับคุณถึงจะซื้อนะครับเจ้าตัวนี้ได้จากร้านค้าตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการทั่วประเทศเนาะถามว่า หนึ่งห้าเก้าเก้า แพงไหมราคาเมืองนอกนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นราคาที่สำหรับผมรู้สึกว่ามันน่าจะลงได้กว่านี้นิดนึงแหละแต่โอเคแหละด้วยความที่เจ้าตัว เอ็กซ์ ร้อย อ่ะมันพยายามทำนะครับให้มันเป็น Leica สเปคมันก็ดีมากๆถามว่า หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า โอเคไหมก็สมเหตุสมผลนะครับแล้วก็ถ้าถามว่าเฮ้ยราคาไทย ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบเก้า แพงไหมเทียบกับราคาเมืองนอกอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ไม่รวม แวต ราคาเมืองไทยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างจะถูกมากๆเลยนั่นเองครับสำหรับเจ้าตัว เอ็กซ์ ร้อย Mark หก ตัวนี้ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมเชื่อว่ามีคนถามแน่ๆครับก็คือซื้อเจ้าตัว เอ็กซ์ ร้อย ดี หรือซื้อเจ้าตัว จี อาร์ ดี นะครับเรียนกันตามตรงครับผมว่ามันอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นกล้อง compact เหมือนกันเนาะแต่การใช้งานผมว่ามันคนละแบบเลยตัวนี้เหมาะกับการ snap everyday มากๆนะครับตัวนี้ผมใช้ จี อาร์ สาม เอ็กซ์ เนาะก็ snap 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 นะครับด้วยเลนส์สี่สิบ มิลก็ค่อนข้างจะทำงานได้โอเคที่สำคัญคือมันเล็กแล้วก็เบามากๆตัวนี้น้ำหนักไปถึงสามร้อยกรัมแต่มันก็มีบางอย่างนะครับที่มันขาดไปเช่น อี วี เอฟ อะไรพวกเนี้ยทำให้ผมอาจจะไม่ happy เท่าไหร่ถามว่าตัวนี้นะครับมันดีกว่าอะไรบ้างผมก็ต้องบอกมันก็ดีกว่าทุกอย่างครับ processor ดีกว่ากล้องเทคโนโลยีนะครับใหม่กว่า ห้าหก ปีเลนส์ก็คุณภาพดีกว่านะครับโทนสีต้องบอกว่าแล้วแต่คนชอบตัวเนี้ยผมว่ามันถ้า on base standard มันก็จะมีความโทนฟิล์มแบบกล้องดิจิตอลเก่าๆอ่ะแต่ตัวนี้นะครับจะเป็นกล้องแบบกล้องฟิล์มไปเลยนั่นเองครับกล้องตัวนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณโนทาง Fujifilm Thailand นะครับที่เออให้เรานะครับมายืมลองใช้นะครับกันแบบยาวๆเลยเนาะจนกว่าจะวางขายนะครับจนกว่าผมจะกลับไทยนั่นเองก็ขอบคุณนะครับ Fujifilm Thailand ไปด้วยทีนี้นะครับกับทริป ซี พี พัทนะครับแล้วก็มาญี่ปุ่นของผมในช่วงนี้นั่นเองครับสรุปแล้วครับเจ้าตัวกล้อง เอ็กซ์ ร้อย Mark หก ตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกล้องที่ผมชอบมากๆนะครับคุณภาพดีมากๆภาพนิ่งนะครับดีมากๆคุณภาพตัวกล้อง Material ดีมากๆนะครับส่วนตัวจองตั้งแต่มันยังไม่เปิดเมืองนอกครับยังไม่เปิดอ่ะจองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งจริงๆต้องบอกนะครับผมเป็นคนรักนะครับตระกูล เอ็กซ์ ร้อย ซีรีส์มากๆตัวเก่าผมเคยทำรีวิวไว้เนาะไปดูกันได้ เอ็กซ์ ร้อย Mark ห้าเนาะมาที่ญี่ปุ่นนี่แหละครับก็เอา เอ็กซ์ ร้อย Mark ห้านะครับมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันกล้องตัวนั้นผมรักไงนะครับกล้องตัวนี้ผมรักมากยิ่งขึ้นไปอีกด้วยการสั่นของมัน film simulation Real Age ของมันนะครับแล้วก็การปรับปรุงตามเทคโนโลยีตามปีที่มันควรจะเป็นครับก็ฝากไว้ประมาณนี้เนาะใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง The Peak ของผมด้วยส่วนวันนี้ First ครับขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ